ตัว ใหญ่ๆสะบึมสะบึมนะฮะมา ทำการล้างนะครับผม โอ้โหล่าสุดก็คือ แบบนี้เลยครับการย่างปลาสูตรใหม่นะ <laughs> โอ้โหย่างปลาในดงใบไม้ โอ้โห โหดเกิน ใช้แบบเบิ่งยักษ์นะเบิ่งงู
ปลาทะลุ
โอ้
ปลาทะลุดู
ลึกอีหลี
เอาเจ้าจุกว่าเอาเลย ไปจุก
โอ้
ไป
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อโอ้ยอมมันกัดมือเลยนี่
เฮ้ยกระจกลงใจ
โอเค
แน่แล้ว
นั่นละ โอ้ปลาบู ใหญ่เท่าขาผมเลยฮะ บอ
ถือมือโอ้ยกินเลย
<laughs> หลุดมือจะไม่ได้กินระเบิดเนาะ โอ้โห ไป เรียบร้อยครับผมลงไปเรียบร้อย โอ้ หลงทางบ่วันนี้
ฮะ เฮ็ดหยัง
เอ็ดยังนะ โอ้ยขี่โอ้ยมาขี่ลัดหน้าเดียวได้เลยนี่
หนังกูนี่เอ้ย
โอ้ โพดแล้วสมพออยู่ว่าหยางเหม็นหยางเพิ่นว่า อ้าว โอ้ย เบิกเด้อ เบิกเด้อ เปิดคลิปมากกับตลกแล้วได้บัด
เอาพริก
ไอ้เศร้าขึ้นไป ไอ้เศร้าขึ้นไปเทิงเฮ้ยครับ ไอ้เศร้าเจ้าขึ้นไปเทิงโอ้โห ขี่โดดเลย ขึ้นไปเทิงอีกบ้าง มันจะอาตอ
โอ้ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับพรานหมีแล้วก็ทีมงานดำปลาเหมือนเดิมนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่แหล่งน้ำแห่งหนึ่งนะฮะ พร้อมสแตนบาย หาปลาก่อนจะลงก็เหมือนเดิมครับผม ขัดหน้ากากนะเพื่อให้ความโปร่งใส ในน้ำนะฮะ
ผมเบาช่วงเร็วนี่นะ
บ่าวคนนี้ก็ เมียไม่ให้อยู่บ้านนะผมอยู่บ้านไม่ได้นะเมียก็เลย ไล่ฆ่ามาหาปลา สงสัยไม่ทำการบ้านนะผม <laughs> ใส่หน้ากากพร้อมลงน้ำครับผม ไป วันนี้จะหมานไม่หมานก็
คอยดู
ติดตามตอนต่อไปนะฮะ
ติดตามตอนจบ
โอ้ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าฝนไม่ตกก็ เมนู ย่างปลาเหมือนเดิมนะครับผม ดำขึ้นเทิงผมบอก
บ่ลงใต้
อ๋อดำนี่ลองแต่เอาตาเอกลงไปสิเลยสะ เอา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 หน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
หาได้ปะนี่ไง ไปเหลือมันกูดำ
ตอนนี้ก็ เจอปลานิลใหญ่แล้วผม
โอ้ยห่อ
เอา เห็นอยู่บ่นะเห็นอยู่บ่นะปลานิลใหญ่ฮะ โอ้ตัวนี้ก็คือเห็นปลานิลใหญ่ครับผมกำลัง
โอ้ขี้โจกตี
เท้าหานะฮะโอ้โห
เกวกไม่หา
เอา ครับผมตัวนี้ก็ กำลังหาปลานิลตัวใหญ่ครับผม ได้ยินว่าตัวใหญ่มากนะ
โอ้ยมันจี โอ้มันอยู่ไกลพูด
ไปมันยังจะได้ยิง บริเวณนี้ก็จะเป็นริมตลิ่งนะครับผมนี่ มีแหล่งน้ำนะครับผมน้ำก็ค่อนข้างที่จะใสนะ ผมก็ใส่เป็นบูทมาเหมือนเดิมครับผมบูทก็ เหยียบหนามซอดไปแล้วนะครับผม ก็กลับไปก็น่าจะ ไป หาดูบูทใหม่นะครับผมอันนี้สงสัยมันใช้นานแล้วนะครับผมเหยียบหนามแป๊บเดียวมันก็ขาดละ ได้ไป
นี่ จับเอา
โอ้ป่าช่องกันนะ
ปลาขาว
เสื้อปลาขาวนะโอ้โห อันนี้จับเอามันบ่นี่
เออคุบเอา
เดี๋ยว
เลย
โอ้โหคุบเอาสดๆนะผมเป็น ปลาขาวนะฮะโอ้ปลาขาว ปลาขาวที่แปลว่าปลาขาวนะ ภาษากลางไม่รู้ว่าเขาเรียกปลาอะไรนะครับผมบ้านผมเรียกว่าปลาขาวนะไข่กำลังเต็มท้องนะปิ้งแซ่บๆนะผม ไป เดี๋ยวรอ เขางมก่อนนะฮะ โอ้ทำการดำปลาครับผม ก็เหมือน ไป ดำลงไปแล้วนะครับผม โห ก็จะมีแสงไฟของชาวบ้านนะครับที่อยู่ข้างบนนะ วันนี้ก็อาจจะลมแรงนิดนึงนะครับ ก็จะมีเสียงลมบ้างนะ โห ตัวนี้ก็ฟ้านะครับผม เป็น ฟ้าเลื่อมนะผมมันผมเรียกว่าฟ้าเลื่อมฟ้าแลบนะผมนู่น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 แสง ว้าวไปแต่เลิกนอนดอนนี่
นำรถได้นำขึ้นได้
โอ้ ลึกมากครับตรงบริเวณนี้นะ นี่ครับผมเขาก็กำลังดำหาปลานะครับผม เป็นการดำที่สุดยอดมากๆเลยนะ นี่ น่าจะ ได้ป่ะ โอ้โหยังไม่ได้นะฮะ โอ้ยปลาบู
ว่าเขายิงเนาะ
เอาหยิบห้อยเสื้อสัน โอ้ได้ปลาบลูแล้วผมเป็นปลาบู
ว่าพี่ง่ายเนาะอื่น
ไปเดี๋ยว เราเดินทางไปอีกฝั่งหนึ่งนะผม วันนี้ก็เป็นการมา หาอยู่หากินเหมือนเดิมนะครับผมพรานหมีก็ ในช่วงกลางวันก็ไปหาหน่อไม้นะครับผมในช่วงกลางคืนก็จะมาหากินนะครับผมหากินก็คือ บ้านผมเรียกว่าหาปลานะครับผม เป็นการหาปลาเพื่อ ประทังชีวิตนะครับผมประทังชีวิตไป ในแต่ละวันนะครับผม คนในเมืองก็จะกินอีกแบบนึงแต่สำหรับชาวบ้านนอกธรรมดาแบบผมนะครับ ก็จะหากิน ตาม วิถีชีวิตนะครับผม นี่ ก็จะหากิน หาปูหาปลาจับกบจับเขียดนะครับผม นี่ก็จะเป็นทางเดินของชาวบ้านที่ขึ้นไป หาของป่านะครับ โอ้โหนั่นเขียดครับโอ้ไปแล้ว ก็คือ โอ้ผมจับไม่ทันนะครับเป็นเขียดนะ ตอนแรกก็เอาถุงมาใส่หน่อไม้ครับผมมีถุงมีอะไรมานะแต่ว่า หน่อไม้ไม่มีนะครับผม ตรงบริเวณนี้ต้องขึ้นไปลึกๆนะครับ แต่การมาคนเดียวก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวอยู่นะครับผมเพราะว่าเขาได้แยกทางกันนะ ส่วนพี่ๆก็จะดำน้ำหาปลาตรงบริเวณ ริมตลิ่งนะครับแต่สำหรับผมก็คือ เดี๋ยวจะเดินมาหาพี่ๆอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงบริเวณลานหินนะครับ ถ้ามาคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับตรงบริเวณนี้ เขาว่ามันค่อนข้างที่จะวังเวงนิดนึง เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปกับ พี่ๆที่อยู่บริเวณลานหินนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เสร็จภารกิจก็จะ ทำการ ย่างปลานะครับผมย่างปลาแซ่บๆนะ
ย่างปลาเลย
ได้แล้วว่าเขียนนะ
บ่ได้
คลองทั้งใจนะ
เปล่า
โอ้ยนึกว่ามาหาการเขียด โอ้โห บ่ธรรมดา
เด้อ
โอ้เอาถุงแยงไปปลดบ่นี่
ปอด
เออ กดไลค์เด้อ
มาปลดมาเลย
สำคัญแล้วตัวเลขนี่ก็ดี
มาปลดมาพี่
ตัวเล็ก
ลงมามัน ตื่นน้ำ
ตัวนี้แหละกูได้
โอ้เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โบตัวปิงตัวปริง โอ้ แหกหมานได้เลยนี่
ยุ่งเห็นผู้ป้านผู้ตัวไก่เท่โอ เจ้าเอาเข้าไปพอชุ่มเพลินเป็นลงอ้ออ้อลงมาพอดี
ไปครับผมตัวปิ้ง
ล่างถุงแยงก่อนมันยังเห็น
<laughs>
ล้างมันก็ไม่มา ตัวเก้าก็น้ำเลยเนาะ
พอดีพอดีแซ่บๆทำนี่ตัวปิ้ง
อาย แล้วทำตัวของนี่นะนี่ นี่กี่หันเนาะ
มาถือ
โอ้ยชื่อ น้ำเราเด้อมันนี่เนาะ นี่เป็นลิงเนาะ
<laughs>
น้อย มาทอด
โบ
ใส่ถุงแยงโคตรใส่ถุงแยงเด้
ปะบลูปะบลู
งูก็เอาดอกงูก็งู
เอ้ยเอาอีกแล้ว มันกำลังรีบปืนผาใหม่มันมา
โอ้ยแนวกินมื่นเสาวันนี้กิน
โอ้สับนั้นเนาะมันเห็นอยู่
บ่ถือกระบังมา
น้ำไฟอยู่บ่เห็นไฟ
กินใส่ตำมักโถนี่
อยู่บนปีเนาะ
ปลาบูทอง
ว่าสิไปกับเจ้าโกนดอกว่า
โอ้ยบัดสิลงอย่างม่วน
อย่ามงอย่าม้วนอย่ามงอย่าม้วนมือมันเปื้อนมือมันเปื้อนมือมันเปื้อน
แล้ว
มือมันเปื้อนไปลง
<laughs>
มันมีแต่ขนาดพันกันจนให้ผู้
ฝันเมียป๋าก็จนให้ โอ้ ตอนนี้คือฝนตกหำปิ้งปลาแล้วนะครับผม โอ้ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่านะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ มาพร้อมกับบรรยากาศฝนตกนะฮะนี่อันนี้ก็คือฝนตกเลยนะ นี่ครับผม ปิ้งปลากับบรรยากาศฝนตก นี่ ไม่คิดว่าจะเจอสิ่งนี้นะผมก็คือฝนนะ กำลังย่างปลาอยู่ดีๆฝนก็ตกลงมาเลย
ฝนก็ตกลงมาเลยแบบ
ไม่คิดว่าฝนจะตกห่ำนะฮะ ก็พอดีเย็นเย็น เย็นเย็นๆฉ่ำๆนะฮะกับค่ำคืนนี้ ใส่แบบเบิ่งยักษ์นะเบิ่งงู โอ้
ปลาเท่านั้นดู
ลึกอีหลี
เอ้าเจ้าจุกว่าเอาเลย
โอ้ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อโอ้ยอมมันกัดมือเลยนี่
เฮ้ยกระจุกน้ำใจ
โอเค
แน่แล้ว
นั่นแหละ โอ้ปลาบู ใหญ่เท่าขาผมเลยฮะ บอ
ถือมือโอ้ยกินเลย
หลุดมือจะไม่ได้กินระเบิดเนาะ โอ้โห ไป เรียบร้อยครับผมลงไปเรียบร้อย สะบึมสะบึม ไปเดี๋ยวเอาไปใส่ถุงแยงกันครับผม รุ่นนี้วะ
เดียวกันเลย
อันนี้ยังสั้นน้อยกว่า
สั้น
น้อย
น้อยเด้อผู้ดอก
โอ้ยบอกเพชรเอาใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้เพชรเอานะ
ลึกเนาะกำฮุบ
ใหญ่เหยาวกว่านี้เนาะ
กำฮุบบ่ได้หุ้ม
เขาซาเขาควร
ชูชีข้าวเขาคอย
มานะเจ้าจำไว้
โอ้เขายัดจะถุงกวนเลยเว้ย
แล้วมางัดกระถุง
บ่ได้เอาทุ่งเหงกัน กับเมียเขามาแต่บ้านพี่ม่านวักไงผู้ไปใส่ป่าเต็มไม่ใช่พวกเรา สำหรับตุลี
โมเมนต์ เลยก็ปั้นถุงยิงไอ้ตัว
ถูกเขาจะกระสบหนีอยู่เลย
บ่ได้ปั่นนั้น
เว้ยปั้นยิงไอ้ตัวไอ้โง่
เฮ้ยมาป่ามันประมาณนั้น
มันใหญ่ครับแล้วปากกากีมันหนาไปขัง
ว่าไม่เท่า กว่าเนี่ย
เอาแล้วบ่เนาะ โอ้เพิ่นเอาไปแล้วสะเนาะตัวเราเพิ่นท่านได้เอา
เราก็บ่ได้กี่ทุกอย่างมันนะ เออสิให้ผู้เจ้าหละต้องอินดอก
เนี่ย
เห็นเล็งไว้ตั้งแต่รอบก่อนน้ำปลาบูนะ
แล้วให้ว่าครับกับคุณละผม ไปเอาเลยเนาะ ให้มือกองมือใหม่แน่
โอ้เกาหลีได้ป่ะ
โอ้ยของแท้เลยแหละ
สดร้อน
โอ้ยขบุญเลยนี่ผมไม่ได้นอนเลยเลยนี่
ถ้าโต โอ้โห
เงี้ยไปเงี้ยช่างเลยนี่ นะ เออ
ตัวนึง
จะหน่อยฝนเริ่มก่อนนะนี่
นี่ ว่าแต่ยิง ว่าแต่มาดำนี่เห็นปากกา